วันนี้วันที่ 8 ตุลาคมนะคะ แล้วก็วันที่ครูสิตากิน SMloc นะคะ เป็นวันที่ 9 นะคะ มาดูกัน 59.5 ค่ะ เดี๋ยวกินนะคะ ตัว SMloc ก่อนนะ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ 10 นาทีเนาะ กินก่อนอาหาร 10 นาทีนะคะ โอเค ครบเวลาแล้วนะคะ อ่ะครูตาจะเติมนะคะสารอาหารให้กับตัวเรานะคะ นั่นคือ Essenna นะคะสเต็มเซลล์ผลไม้นะคะ ที่ช่วยนะคะ ดูแลเซลล์ของเราให้สวย ให้ใส ให้เด้ง ให้เด็กนะคะ แล้วก็มีล้างสารพิษนะคะ ด้วยนะ ตัว Essenna นะคะ ได้ผิวด้วยได้เซลล์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เน้นๆเลยนะคะ กับกระดูกผิวผมเล็บนะคะ เป็นปิโกคอลลาเจนนะคะฮานิตี้นั่นเองนะคะ กินแค่นี้นะคะ เช้าเย็นอย่างที่ครูบอกว่า 3-7 วันเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าผิวเรานุ่มผิวเราลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาแบบเป็นพิเศษนะคะ ด้วยไอโฟกัสครูประทับใจไอโฟกัสมากนะคะ คือเรารู้สึกว่าสายตาเราใช้อะแล้วมันรู้สึกมันคมมันชัดขึ้นปกติ มันจะพร่าหน่อยเนาะเพราะว่าครูทำงานผ่านมือถือตลอดเลยนะคะคือเรียกว่าดูมือถือทั้งวันน่ะนะคะแต่ว่าไอโฟกัสช่วยได้นะคะ ก็จะกิน อร่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวกัน วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้าง เต็มไปหมดเลย กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะกิน Lolita กับเฮอร์คิวลิสนะคะ ระหว่างที่จะกิน Lolita กับเฮอร์คิวลิสนะคะ เราก็จะกิน ชานมนะ วันนี้กินชานมนะคะ กินทุกวันนะคะ บางทีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง แต่ว่ากินทุกวันนะคะ บางทีแบบมีงานอย่างเงี้ยเนาะ ก็กินไม่ทันนะคะ หมายถึงถ่ายให้ดูไม่ทันนะคะ เพราะว่ารีบนะคะครูติตาเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมาก ครูเป็นคนที่รักสินค้ามาก แล้วก็มีวินัยนะคะในการกินอาหารเสริม กินถูก กินถี่ กินถึงมากๆนะคะในทุกๆวัน นะคะ Lolita อุ๊ย หมด ที่รักแกให้หน่อย Lolita 2 เม็ดที่รักปิดประตูให้ครูก่อน ครูถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็นะคะเฮอร์คิวลิส1 เม็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยว Lolita 2 เม็ด สดๆนะคะ ให้ดูว่ามันหมดแผงจริงๆนะคะ คือนี่ นี่นะ หมด อันนี้คือเฮอร์คิวลิสนะคะ ชอบเฮอร์คิวลิสมาก รักเฮอร์คิวลิสมากนะคะ คือต้องบอกพอกินแล้วติดใจแต่แรกไม่กล้ากินเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันต้องเป็นแบบว่าสำหรับคนที่มีอัณฑะหรือเปล่า <laughs> แต่พอเรากินไปนะคะ ความโล่งโปร่งสบายแล้วก็ create งานแบบเลิศมากนะคะเฮอร์คิวลิสนะคะ มันทำให้แบบหลอดเลือดเราขยายนะคะ แล้วก็ไขมันนะคะ หรือว่าเลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดี เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ค่อยๆจิบไปได้นะคะ SM สมส่วน อันนี้ร้อนมาก แต่เดี๋ยวกินให้ดู เชื่อครูเถอะครูกินเองทุกวันค่ะ มั่นใจได้เลยผลิตภัณฑ์ของครูสิตา ใครที่เคยกินอาหารเสริมหลายแบรนด์จะเป็นแบรนด์ธุรกิจเครือข่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ครูกล้าท้า ของครูสิตานะคะ ซื้องานที่แบบเขามีวิจัยมาแล้วว่า อันนี้เห็นผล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  แล้วครูเลือกสารสกัดที่ดีมากระดับพรีเมียม เพราะครูคำนึงถึงว่าครูและครอบครัวกินต้องปลอดภัย ต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ดังนั้น อยากให้เราไว้ใจผลิตภัณฑ์ของครูสิตาค่ะ ราคาไม่แพงแต่คุณภาพแน่นอนนะคะ สามารถเทียบกับระดับนะคะ ระดับโลกได้ เพราะเราตั้งใจผลิตแบรนด์ไทยไปไกลระดับโลก ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาคลับมหาเศรษฐีไปเที่ยวก่อนค่ะ